ดากอนไนรารี
Ten seconds remaining.
ไอโอกับมาแล้วก็คอกเวิร์กับวิลเลเจอร์
Five seconds remaining.
มาคอลแลบเลยเหรอ มันจะไปเจอมูต้ากับนั่นสลาด้าดิ
The battle begins.
ไล่มา เปิดกระตุกไปแล้วเซาครับลงต่อใส่เดชช็อตมาจะกระตุกหนีหนีไม่พ้นนะเจอมีโพสก้าครับ ดึงไม่หยุดเลยแล้วก็เนี่ยโอชาร์จ แต่เบนก็ค้ำกันไว้ดีวายตีสู้ครับ
Fortified.
แล้วก็มีล็อกเก็ตบาราดไล่ไทยเงี้ยอ่า แต่เข้าสุดไม่ได้นะเพราะว่าเขาสเปียร์ทิ้งฮะ แต่ถามว่าเข้าครีปก็ยากอยู่เหมือนกัน แล้วก็จ่ายทางด้านฝั่งสเปียร์ไปแล้วครับคอแลบก็โดนล็อกเก็ตบาราดครับแบบนี้ สากระสุนมาฟลักซ์แคนนอนเรียบร้อยฮะ ตัดคมๆไปฮะ ดี วาย จัดการคอแลบ สเปียร์มาซัดไปครับ ดี วาย
Is under attack.
ก็ริบูปาดมาต่ออีกทีครับ มิดไซด์ไล่ก็ไปเด่นคอแลบ ล็อกเก็ตบาลาซัดเทนคอแลบอีกทีครับไม่รอดฮะ เจอพลังตัวล้มแทงไปฮะล็อกเก็ตบาลาด ล็อกเก็ตบาลาอีกทีครับผมไม่เก็บฮิลลิ่งโลตัสเบนแซปปิดต่อฮะสามต่อหนึ่งครับในเพลงนี้ อีโปชิกาผม แอบมาขโมยรูนะ
Dire are scanning.
ปิดวอชเชอร์ไปแล้วเซาไปครับเปิด power clock หรือเปล่าเจอเดอะคอลลิ่งครับ เอื้อมไม่ถึงนะเก็บรูนไม่ได้ครับ เอ็ก เอส บลัดเกเนตแปะลงไปครับที่นั่นมีโพชกาเรียบร้อยฮะ เอ็ก เอส บอกว่าขอบคุณเลย ได้รูนเลเวลแล้วได้คิวด้วย โฟกัสไฟเออร์ไทยครับแล้วโดนขึงสองทางครับ ไถเต็มเวลาครับใส่นั่น เอ็ก เอส ไม่รอดฮะ เวลหกพอดีครับยาโทโร่ ปิดคิวใส่นั่น เอ็ก เอส เรียบร้อย พอดาวปูไหม แล้วก็ถอยก่อนนะแต่ว่าคอแลบเนี่ย ดึงมามิดไซด์นำร่องไหม หนียากบอกเจอล็อกเก็ตบาราดครับ อุ้ยแต่ว่าก็ดีบุ๊กปาดได้แล้วก็เฟดบูทวิ่งแล้วยาวๆไหมคอแลบ
Radiant's middle
ล็อกเก็ตบาราดเห็นตัวแล้ว โดนนิดหน่อย มันจุกจริงๆฮะ โอ้โห รอเหยียบแล้วก็เพาโซว่าปิดฮะ double kill นั่น เอ็กซ์ เอ็ม โอ้นี่คือมาคุมเลยได้ double kill สกอร์เป็นหกต่อสองครับ วิลเลนเจอร์กับทางด้านฝั่ง ดากอนไนท์เงินเยอะ
Dire's bottom tower is under attack.
แล้วดากอนไนท์ตีป้อมกลางแตกด้วยฮะ เอลเดอร์นะครับฟอร์ม smoke มาแบบนี้ เขามีวอร์ดค้ำไม่อยู่ flare เกี่ยวลงไปที่ทางฝั่ง เอ็ก เอส คอกเวอร์ครับเดินสวนมาได้ smoke แล้วก็ โผล่มาตี
Radiant's top tower is under attack.
tower ครับไม่สนใจ โถมใส่ Xtreme ครับรู้ว่า timing Xtreme เนี่ยจะเล่นกลางเกมฮะ
Dire's bottom tower
ก็กลายเป็นว่า Spirit เนี่ยขอเล่นก่อนครับ
Radiant structures are fortified.
กด tower ด้านบนเลย เปิดพื้นที่กันซะหน่อย แต่ tower ล่างของนั่นสปิริต
Radiant's top tower is under attack.
ก็แตกพ่ายฮะ เข้ามาจากวัน นี้ไนท์แมร์ไปแล้วก็รอ
Radiant's top tower.
missile Rocket Barrage ครับ ใส่เต็มเต็มเวลาสปิริตเอิร์ธเหยียบลงคอแลบก็ไม่รอดฮะ ฝั่งด้านคอแลบ นี่ก็จนเหมือนกันฮะ
Dire's middle tower is under attack.
ว่าสลาด้าจนแล้วคอแลบจนกว่าครับมาส ในแม่ครับ แชร์หลับไปฮุกสวยฮะ มีทางด้านฝั่งแอม damage นี่แหล้วครับ เอา หันมากินเลือด อ้าวโห ปิด damage ไม่ลงอีกแล้ว ไอ้เบนตัวร้ายล่อซื้อครับ พีโพชก้าครับ ไปอีกหนึ่งฮะ ตันเปิดมาครับ ฮุกไปแล้วถอยครับมีโพชก้า จับล้อมเขาคล้อกันไว้ครับด้านโดนนี้ไลนิ่งสตอร์แล้วสปิดเอิร์ธลงต่อฮะ เอ็กซ์เอ็ม
Middle tower is under attack.
จัดการมี โพชก้าไปต่อ เก้าต่อสองครับตอนนี้ วัน นี้วันอะไรวะวันศุกร์เห
Radiant's bottom tower is under attack.
รอ ว้าว
Dire's top tower is under attack.
ไหนแมร์ set up มา แต่ว่าไม่มีใครอยู่ครับ set up เฉยๆหยอกหยอก กิมเนี่ยล็อกไปแล้วโฟกัสไฟไทยครับ แล้วหลับ cooldown ก็จะโดนทางด้านฝั่งนี้ก็ hook มาอยู่ดี สเปียร์ผม เปิดเพียสเวลมาครับ แล้วก็บุ๊กปาดผ่านไปไม่รอดครับสลาดา stun แล้วต้องถอยหรือเปล่าโดนดากอนเทลฮะอาจจะเป็นหนึ่งแถมหนึ่งครับอารีนาบาดสวยครับ แล้วก็สเปียวมา ตามด้วยจิ้มอีกหนึ่งทีครับ เอ็ก เอส แตกพ่าย เอาละครับจับได้สวยครับ ทางด้านตัวของฝั่ง ทีมสปีดครับ
Radiant's middle tower is under attack.
นี่ก็ Rocket Barrage ครับมาใส่นั่นมีโพชก้าเหรอ ด่านนี้ก็คอดาวไปครับผมเต็มๆครับอัดท่านมีโพชก้าไม่มีโพชก้าไม่รอดฮะ ก็ได้บวกคืนกลับมาบ้างครับ สำหรับทางฝั่ง
Radiant's bottom tower has fallen.
ทีม Xtreme Gaming จอดไปครับผม เดดช็อตเปิดมานี่ครับเผาโซว่าแล้วก็จับล็อกไปครับ ทางด้านฝั่งนี้อารีนาเอาบัตรครับผมแล้วก็น่าจะต้องจูกำแพงก่อนแล้วตอนนี้โอ้โหไนท์แมร์สวยครับ พอดาวปูพรมมาล็อกเก็ตบาลาใส่ครับเซนเนคอแลบเรียบร้อยฮะ ด้านโอของฝั่งนี่ครับตีเคาะหน้าครับใส่นั่นมีลามีลาไม่รอดฮะ เดี๋ยวมูต้าเป็นไอ้นี่นี่หว่าบูทออฟแบริ่งฮะ โอ้โดนรีโลเคทครับดักไปฮะ เฮ้ยแบบเพียสเดอะเวลครับโอ้โหแล้วสตันสามมาแบบนี้เจอเหลี่ยมซินคิวครับ เชิงหนาซินคิวแล้วตบไปต่อแตกคู่เลยฮะ อุ้ย ซินคิวมันแปลงร่างหลบกิฟเนี่ยฮะ แล้วก็วางเพียสเดอะเวลครับ ดักไว้เลย แล้วก็ซ้อนดีจัดครับเอ็กซ์ตรีม ตอนนี้สโมกจับครับแต่เขา มีเอจิตนะ
Dire's top tower is under attack.
อุ้ยซินคิวเหรอ โอ้เพียสเวลไม่ทันแน่นอนเจอจับก่อน E-Sport ถือว่าโฉบซินคิวได้สวยครับทางด้านรารี่แล้วก็ยาโทโร่
Radiant's middle tower is under attack.
ไม่กลับจริงๆด้วยรอเคาน์เตอร์
Dire's top tower is under attack.
ดากอนเทลมาโบงเต็มหัวสเปียวมาพร้อมฮุกเลย
Has fallen.
แตกพายดีวายแล้วก็ ด้านบนนี้ทาวเวอร์เทียร์สองแตกแล้วถอย
Radiant's middle tower is under attack.
Extreme Gaming วิลเลเจอร์ผมก็ตี tower tier สองคนเดียวฮะ
Dire's bottom tower is under attack.
แล้ววาร์ปลงมาสองตัววาร์ปไปเอทอจับล็อกไว้แล้วก็เพียสเวลครับเดดช็อตมาก็ดึงไว้ stun ย้ำต่ออุ้ยไอโอ save ครับ รออยู่เลยฮะ แล้วเราต้องแยกจากกันไป ตอดไปครับแล้วก็เดดช็อตครับไต่ขอบทางด้านฝั่งเดอะคอลลิ่งครับโฟกัสไฟเออร์หรือเปล่าไม่ไหวครับ ดีวายจับคืนแล้วกันแล้วก็ trade มาแบบนี้เรียบร้อยยาโทโร่ฮะ แรกนั่นซินคิว ซินคิวบอกว่าคุ้มค่าแล้วได้ตัดตัวคอ ได้เงินมาห้าร้อยสิบห้าโกครับ เอ็กซ์ เอ็ม เอาเวลสิบแปดแล้วสลาด้าจะได้ลดเกราะเยอะหน่อย ใคร relocate เฮ้ยมีโบชก้าลิงก์มาเก็บ rune เวลฮะ เอาเรื่องจัด stun ไม่โดนครับแล้วว่าโบกได้โบกแล้วโบกอีกไหมไนท์แมร์ รอ cooldown stun ครับซันลงต่อโบกนิ่มไปเลยฮะ อุ้ยอาเมเดินเข้าไปก็ใส่นั่นไอโอแล้วกระสุนคิ ไม่แตกครับผม แชคเกอร์ช็อตมาครับดึงไว้นิดหน่อย บี เค บี ครับรูดใส่ด้านฝั่งอาเม ด้านเอ็กซ์
Radiant's top tower is under attack.
เอ็ม ก็ โดนเกี่ยวครับ ตัวของฝั่งดากอนไนท์ ตันครับแล้วก็ทอดมาเดอะคอลลิ่งครับผม กดทนั้นวินรันครับ เปิดเพียสเวลยิงแล้วจับล็อกตายครับแบบนี้ฟีนตีฟไม่รอดฮะยาโทโร่
Blows.
เนาะ ดาวก็เทียวเปิดนะผมสเปียวมาครับ ฝั่งทางด้านนี้ครับ เอ็ก เอส ว่าไง บี เค บี ครับผม โดนไล่ตัดยาวต่อไม่รอดครับ เอ็ก เอส รอบนี้พิกออฟสวยฮะ แล้วก็ในค้ำมาอยู่ทางด้านฝั่งมาก็ตั้งโล่รับ damage ไปแต่ขี้ใหญ่ครับมันเกินจะรับต้องค่อยๆตั้งแล้วถอยครับหันมาซัดด้านฝั่งครเวิร์คครเวิร์กเรียบร้อย เอ็ก เอส ซื้อเกิดฮะ จากผู้ชาร์จหนึ่งได้หรือเปล่าดาวก็ไนขึ้น high ground ไปก่อนรอโบครับ stun มาที่ซินคิวสเปียวมาบอกใส่เข้าไปครับไม่โดนแต่ว่าก็ปิดงานได้อยู่เดียวอาเมก็ดูดเลือดใหญ่มาใส่ด้านฝั่งมามาแล้วก็สูญไปไหวไหมไม่ไหวครับเบนแซฟก็ดึงมาครับโดนแยกไฟเป็นหนักสเปียร์หยุดไว้ที่ เอ็กซ์ เอ็ม เอ็กซ์ เอ็ม ไหลเข้ามาไม่ทันแล้วตรงนี้สปีดเดอร์เหยียบลงไปต่อที่ด้านฝั่งคอแลบคอแลบสเปียร์ทิ้งไปบอกเกี่ยวครับมาดอกนี้มิลารวกฮะด้านนี้ครับผมยิงไปครับดาวคนไหนเหนือจะจัดครับใส่นั่น เอ็กซ์ เอ็ม เอ็กซ์ เอ็ม ก็มานาหมดแล้วนี้กิฟเนี่ยดึงจับล็อกผ่านไปอาจจะต้องปล่อย เอ็กซ์ เอ็ม ครับรวมไปก่อนหรือเปล่า ดี วาย สไลด์มาเจอก็ดึงบุกปาดผ่านไป ไอ โอ ซื้อเกินไหมครับแล้วก็ตอนนี้ เอ็กซ์ เอ็ม ก็โดนไล่ตลอดบิงออกไปได้ครับ โดนแยกไฟอย่างตึงฮะ วินเลนเจอร์ก็กดวินรันนะผมแล้วก็ไถครับใจโลคอปเตอร์ยาวๆฮะ ซื้อเกิดไปสองตัวครับได้แบ็กไปหนึ่งฮะรวมๆแล้วตายไปสี่ครับตายไปห้าตัวดิ Xtreme Gaming Smoke ต่อแล้วเนี่ย วิลเลเจอร์มีเอจิตครับสบายคอกเวิร์กก็ขึ้นเป็น ทางด้านฝั่งอากานิมแล้วเอาตัวแหลมมาแบบนี้ก็โดนเปิดสิครับ บี เค บี ไว้ทางด้านมาก็จิ้มก็ไป บี เค บี ทนไว้ก่อนเหมือนกันชักก็ช็อตสวนมา บี เค บี เทรด บี เค บี ครับไล่ ไอ โอ ไอ โอ ไดแบ็กเรียบร้อยครับ เดอะคอลลิ่งปามาสเปียครับทางด้านฝั่ง เอ็ก เอส ทิ้งไปก่อนหลับสวยครับแบบนี้อารีนาบัตครับให้ทางด้านฝั่ง เอ็ก เอส อยู่ในกรงทางด้านนี้ชิวากาศเปิดมา เอ็ก เอ ก็สเปียเติร์ดเหยียบสองมายังต่อใส่นั่นคอแลบมีโพชก้าร่วมเหมือนกันบททันยาโทโร่เสียจิโซมีโมทอไป รอบนี้ดูดไม่ไหวโดนดูดคืนก็บอกสตันเปิดไปฟีนกิฟดูดหัวมายาโทโร่แตกพ่ายฮะ โดนดูดคืน สงครามคนดูด ชนะก็ได้โลชาแล้วครับ เอลเดอร์นั้นฟอร์มกลิมเมอร์ไปเอ้า spear ทะลุต้นไม้มาขอบคุณครับผม คอแลบ spear ไม่โดนต้นไม้ครับ โอ้คอแลบ save เบน เวลาเป็นวอร์ดของเขานะแช็คเกอร์ช็อตผูกไว้ต้องถอยก่อนนะ เทียนั้นบอร์ดปิด vision ไปครับดากอนไนท์บิงมา stun หยุดไว้ทางด้านนี้สวนเลยครับบล็อกเก็ตบาลาดมาดากอนไนท์ละลายครับนี่ถึงที่สุดแล้วนะเลอแช็ก บี เค บี มารับไถคาอารีนาไปเลยครับลงเต็มๆที่นั่นคอแลบคอแลบวาร์ปหนีกลับไปได้ส่วนนั่นฝั่งมิลาครับไม่ได้กล่าวก็เจอไซโคนแล้วก็ stun หายไปครับก็อตไลท์ของ เอ็กซ์ เอ็ม มูตาเปิดเพียรเซเวลมายิงยิงเข้าสามดอกล่วงไปครับ double kill ของนั่นซินคิว มูตา อยู่ดีๆดากอนไนท์โดดเข้าโมงเฉยโมงคากลางดงด้วยฮะ คิดว่าตัวเองอาจจะถึกครับผม ก็เลยโดนทุกทาง เข้าตีโรชานต่อนะทางด้านฝั่งทีม Xtreme Gaming เอา mega creep เลยครับตอนนี้ แชกเกิลไปครับบิงหลบมาแล้วก็ดากอนเทลซัดมาต่อ ยิงสวนไม่อาเมอาเมครับเสียไอจิตครับผมอย่างรวดเร็วฮะ อารีนาบัตมีครับ ส่วนอาเมก็สลับ บี เค บี มาต่อเจอสเปียวมาทามิ่งครับหลับสวยครับแบบนี้แต่ hook shot กันเข้ามาสตานิกเด้งไม่ทันสตานิกใช้ไปแล้วเรียบร้อยครับอาเมประมาทไปหน่อยฮะรอบนี้ครับ defense แบบตึงๆหรือเปล่าแต่มูต้าก็ยิงแรงจัดนะครับกับทางด้านโปรของฝั่งเลอแชกฮะ แล้วดึงถอยมาก่อนมูต้าครับผมยังไงต่อ โดนไนท์มาก็จับหลับช่วยว่าสปีเดอร์เขาดึงโซนไปวินเรนเจอร์ผมทำการกดครับเกลฟอนต์ผมดึงกระชากมาซินคิวซินคิวยืนสู้ดาวก็ไนท์ก็เกือบแตกครับผม defense บ้านได้อยู่ ด้านฝั่งนี้ดีวายจะกลับครับยังไงเอ้ยไม่เห็นเหรอ โอ้โหคาดนิดเดียวครับคอแลบ กับทนเนตยาโทโร่ เกือบได้ปิดทางนั้นดีวาย ในแม่ไปครับผมเหมือนจะ relocate มาซันหรือเปล่า spear ไปลูดใส่ขี้ใหญ่ stun ใหญ่มาต่อ บี เค บี ทันครับแล้วก็ไซโคน set up หรือเปล่าไซโคน save ผมไม่ใช่ set up แล้วก็จับล็อกใส่ถึงด้านนี้ก็เต็มเวลาคอแลบ ไม่มี buyback ด้วยฮะ ดากอนไนท์ก็ซื้อเลยวันนั้นมายังไงเหรอแต่ทางด้านมีลาก็ไม่รอดแล้วตรงนี้ ไหลไปเอา mega creep หรือเปล่าครับดัน creep กลางฮะ โอ้ smoke จับเลย เปิดมาสปีเดอร์ค้ำกันไว้ครับแล้วก็ตีบาแหลกครับ บาแหลกแตกครับ เคลียร์ล่างปองวิลเลเจอร์ไป ซื้อเกินมาครับไอโอ ทิวการเปิดโซนกันมาต่อเฟิร์สไฟไม่ติดครับโดนสปีเดอร์เหยียบลงแล้วก็เรียซิตินคัส ดาวกันเทลโมงมาครับ วินเวเกอร์ถอยออกจูกออกครับหูยิงแป๊บเดียว tower tier สี่ละลายครับเพียรเวลเปิดครับชินคิวสินคิวยิงยับยับใส่นั่นฝั่งยาโทโร่ก็โซนออกไปด้านดีเคผมโดนจับล็อกไว้ไม่สามารถมา protect อะไรได้หมดแล้วนี้บทกระโดดของฝั่งมิลามิบูชกาลาลี่แตกพ่ายแล้วก็เป็น Xtreme Gaming Victory เข้าสู่เกมการแข่งขันเกมที่สองครับ Spirit แล้วก็ Xtreme Gaming ฮะ
Ten seconds remaining.
มันช่างยาวไกลเหลือเกิน วันนี้
Radiant team ban.
Long long day long day
Team Spirit's turn to ban.
Then how about the practice of you adding it to your own roster?
เป็น ฮีโร่เซอร์ไพรส์แล้วก็ เล่นดีจัดด้วยฮะ
Like when you see heroes like this come up, do you tell Yatoro, dude, you got to start practicing Bristleback?
ของฝั่งนั้น ก็ ถือว่าแบน ทิ้งไปดีกว่าฮะ
This hero's amazing.
ถ้าจะมานั่งแบบ counter draft อะไรขนาด
It depends on draft and a team against you play.
นั้น พวกเขาเล่นดีด้วย
Some some teams against you just don't wanna play him. Maybe we can play, maybe not. I'm, I'm not sure at the moment.
เอาโหคีป่าแต่ missile ชนซินคิวดีเรียบร้อยฮะ คีปาดสร้างเรื่องครับแต่ว่า missile ครับ ยาโทโร่ครับอัดเข้านั่นซินคิว เล่นแข็งแกร่ง ล็อกเก็ตบาลาดใส่มา ใส่ด้านฝั่งเอ็กซ์ ไอเทมมาเป็นเฟดบูทครับทางด้านจาโร่
Radiant's top tower is under
ล็อกเก็ตบาลาดไทยครับผมถล่มโลกาหน่อยเงินมาดีแล้วทีมสปิริตฮะ ไม่มีแตกพ่ายหมดแล้วโดนอิงสเวล combo ครับแต่ก็ลิงก์ต่อฮะแล้ว Rocket Barrage แล้วก็ปั๊ม stick ครับ ปาดซ้ายปาดขวากาดกระสุนมานี่ซินคิวล่วงครับนี่คือมาถึงป้อมสองนะ มันมีน้ำใจยิ่งนักแล้วก็ไม่สายไปแล้วก็ Rocket Barrage อีกทีฮะยาโทโร่มาแบบโกรธครับ เอาตายแล้วครับแบบนี้การเดียนสปินหมดก็เรียบร้อยแล้วไอโอครับพาลุย Rocket Barrage ซัดต่อครับ สามศูนย์ มาเลยครับ เก็บ rune Arcane ไปสวยครับ snowball มาที่ดีวาย แบบนั้นปั๊มยิงคืนครับผมแล้วก็มานาประหยัดแต่โดน Dragon Tail ครับโอ้โหได้มาแบบไม่ได้กิ้งต่อฮะ เอ็กซ์ เอ็ม โดนสวนครับอิงสเวล body block สวยเหมือนกันแล้ว ไอ โอ ทีเทอร์ลิงมาสอนเดียจัดแล้วจัดการทางด้านตัวของฝั่งนี่ครับ เอ็กซ์ เอ็ม ไป ได้ครับ
Radiant's bottom tower is under attack.
ห้าศูนย์เลยฮะ เข้ามาพาสมาฟิลแรมนั้นต่อครับ damage มันจะพอหรือเปล่าวอลเทคดึงไว้ Dragon Tail มา relocate มารับครับผม trade ทางด้านโดของฝั่ง เอ็กซ์ เอ็ม คืนนะ จัดการคอแรปได้ครับผมเขียวเหรออะไรคือก้อนเขียวอะ ในแม่ครับผม สตันปัดลงไว้ครับแล้วก็ ไอ โอ มาช่วย save ทันหรือเปล่า เอ็กซ์ เอ็ม เข้ามาซ้อนนะ แล้วบอลเลนิ่งหนึ่งแถมหนึ่งไหมมานายังเหลือปั๊มแบบนั้นปั๊มใส่มีลา double kill ของ เอ็กซ์ เอ็ม ครับคืนทุนซะหน่อยเงินพุ่งมาเป็น สี่พันสองร้อย ฮะ สามต่อหกครับผมเลดมา แอล เอส กับไจโรใคร ใครสุดกว่า
Dire's top tower is under attack.
สุดสุดใช่ไหม อ้าวตุ๊กตาแปะครับ snowball ไม่ได้มีโปชก้าเรียบร้อยแล้วเจอแรมนั้น สี่ต่อหกก็ตีขึ้นมาครับ Xtreme Gaming
Fallen.
อยากชกช่องแชทช่องแชทพูดมาคืออะไรวะ วอลพันต่อยครับผมดู damage มาใส่ได้ดีวายครับ โดน tag team ตีเดินไม่ออกครับเรียบร้อยดีวาย ในแม่ไม่ใช่ปัญหา พรุ่งนี้มันวันอะไรวันเสาร์เป็นอะไรวะช่องแชทวันนี้ หลอนอะไรกันเนี่ย บิงมา drop ครับผมแล้วก็แหมตุ๊กตาแปะไม่ทันครับแต่พาโอ้โห โอ้โห ไอโอครับพาท่านยาโทโร่สวยด้วยครับเจออิงเสือของซินคิวฮะ double kill ไปเลยครับ ดี วาย ฟื้นนะ อยู่ดีๆเบนก็รวยมันแปลกๆนิดนึงมันนิ้วเบียด ดาวก็เทลครับยืนเปิดทางด้านฝั่งนี่ครับวอชเชอร์ครับน่าจะละลายเรียบร้อยครับ ดี วาย เก็บเข้ามาคอแลบ ใจโลก็หนักแล้ว แล้วตันไปครับ อิงเซลเปิดมา ไซเลนต่อแล้วโซปลายครับล็อกคู่เลยครับแบบนี้ยืนเป็นคู่กันพาสเซอร์ฟิลจะหนีหนีไม่พ้นครับคอแลบ แตกพ่ายไปแล้วสโนบอลยื้อครับผม เอ็กเอส โดนสโนบอลแล้วก็ตีสตันย้ำลงต่อไม่รอดนะ มีโปชกาเมกาคิวของ เอ็กซ์ เอ็ม เลยครับ แต่ ดี วาย น่าจะรอดหรือเปล่าดู damage ครับไนแมร์ทิ้งไปครับ เดินตัวเลื่อนโอ้โหมีเวลาดูดเลือดคีฟด้วยเอา มันจะช่ำอะไรขนาดนั้น โอ้โหสโนบอล ถึงหรือเปล่าครับแต่พาสมาฟิลน่าจะถึงฮะ สเปซยาวๆครับทางด้านฝั่ง ดี วาย โอ้โหกินเลือดอีกใจคอ สเปซแบบยาวมากยาวนาน เกมนี้เชียร์ใครผมเอเอ็กตีม drop ship มาครับเจอสตอมกับด้านฝั่งไลท์สติลเลอร์ครับหายแล้วคอแลบ ดากอนไนได้ของจับสตอมมานั่นคือออคิดครับผม stun เปิดไปครับ ลาลี่ โดนอีกแล้ววอลเทคดึงมาไอโอต้อง save แล้ว relocate ฮึบ บอลไลนิ่งออกหลบไปบอลไลนิ่งอีกที ปิดไม่ลงครับทางด้านฝั่งดีเคยืนไหวแล้วตอนนี้เบนแตกพ่ายเบนไม่ได้จับล็อกฮะ อิงสเวลมาซัดลงต่ออุ้ยไม่ยอมเหรอ ด่านนี้ปอลไลนิ่งเปิดย้ำนี่กับ buyback มาแล้วดีวายแต่โดน stun โดน silence โดนชุดใหญ่ดู damage มาเรียบร้อยกับสตอร์ครับรีบไปหน่อยครับเร่งจังหวะชีวิตแต่นั่นเรเซอร์ใจโรก็แตกเหมือนกันครับแล้วทางด้านฝั่งมีวชก้าไม่รอด triple kill อาเมะเลยฮะ เราไปเน้นที่สตอมครับแต่ว่ายังมีไลท์สติลเลอร์กับสลาด้าเนียนอยู่ฮะ สแกนมาเลย สแกนผิดเหลี่ยมนึกว่าเขาจะ smoke gank สามเหลี่ยมนะ สวยครับได้ Aegis มาครับยาโทโร่ฟรีโลชาน บิงมาบอลพันต่อยครับยืนคาวอร์ดนะตรงนี้ นี่วอร์ดหลังต้นไม้นั่นเอง อิงสเวลมาครับแต่น่าจะตามใครทันหรือเปล่าเกี่ยวถึงไหมเอ่ยบอลนิ่งกวาดคืนฮะสตอมสวีทครับ ได้นั่นมีโปชกา แลกกับด้านฝั่ง ดี วาย เบน ยังครับผมแต่ เอ็กซ์ทีมเลือกที่จะบุกเข้าป่าด้านบนครับในนั้นเป็น ดากอนไนท์ฮะแต่ดากอนไนท์ถอยเข้าบ้านแล้ว stun drop ลงมาครับใส่มีโบชกา เปิดล่างเรดรอครับรอโบกฮะไม่รอดมีโบชกา โซบลายดึงกันไปฮะ ฟาดกันต่อ บี เค บี ซัดหน้ามาที่นั่นฝั่งยาโทโร่ครับ เสียเดินเอจิสไป ที่เหลือก็ถอยครับพาสมาฟิลเช็คหน่อยเผื่อได้เข้า เอ้าดาวก็ไหนเข้ามาทำไมครับน่ะเฮ้ย ถอยได้หรือเปล่าฮิวแล้วยื้อยื้อแล้วแตกหมดนะครับหน้าป้อมสองครับแบบนี้ดาตัวของใจโรคอปเตอร์ก็โดนล็อกเต็มเวลาหรือเปล่ายัง relocate ไปอยู่ไม่สโนว์บอลช่วย save ไว้บอลพันใจโรเล่นจังหวะสองครับดึงกันดีจัดยาโทโร่ไม่ไหวครับ double kill นั่นอาเมครับแล้วบทย้ำต่อมีโบชก้าครับไปฮะ เรียบร้อย stun เปิดมา drop ใส่ครับยาโทโร่ บี เค บี relocate กลับไปฮะอันนี้ก็รอครับรับทางด้าน ไอ โอ ซะหน่อย ดิงมาเตอร์เข้าแล้วไม่น่า นี่แหละ หลังจบดีมลีก เอจีแล้วโลชานแบนเนอร์ไป มันก็คงแบบเอาจริงเอาจังกับโปรเจกต์นี้มากอะ ดาวกันเทลเปิดมาครับ ใส่ต่อหรือเปล่า ทางฝั่งซินคิวก็เรียบร้อยฮะ ดาตัวของ เอ็กซ์ เอ็ม ครับ ใส่มาคืออาร์เมก็ควักยับมิลามิลาไม่รอดครับบทย้ำต่อแล้วนี่โซบลายขึงครับไม่ได้เดินฮะ จะถอยจะไปจะยังไงครับไม่ไหววอลเซกรวบสองมาแบบนี้ทางด้านยาโทโร่แตกพ่ายแล้วรารี่โดนใครย้ำต่อแล้วตอนนี้ซื้อเกิดมาครับเสียนั่นเอจีซอมีมทอไปทางด้านซอสปีดครับ อาเมถอยครับเจอดูดดาเมจจากคอแลบ สตันเปิดมาครับใส่หนักต่อที่มีโพชก้าเรียบร้อยครับ สตันเปิดมาสามตัว drop ลงสามแล้วดูดรวบครับกลางดงเลยโซบลายขึงคู่ครับแล้วจับล็อกคู่มานิ่มๆนิ่งๆไปยาโตโร่ครับแล้วก็มีลาล่วงไปครับใส่ด้านฝั่งลารี่ต่อหน้าบ้านครับ double kill นั่นอาเมเลย ทุกอย่างมาพร้อมๆกันหมดไม่มี buyback ครับไจโรคอปเตอร์ ดาวกันไนซื้อเกิดมาก็ไม่มีแปลงร่างฮะ ตีนั่นบาแรกไปครับ เรียบร้อย แล้วก็บาแรกกลางต่อฮะอาจจะบทเอา mega creep เลยหรือเปล่าเวลาเหลือๆโอเพนบูนตีดูดเลือดไปครับฝั่งอาเมะบอลเลนิ่งใส่คนเหม่อลอยฮะเราก็ละลายเรียบร้อยมีโปชก้า คนเหม่อลอยสองพันยี่สิบสี่ แล้วก็ตีบาแรกต่อเลยฮะ ด้านล่างครับ เอา mega creep ดีวายซุ่มไปด้านข้างครับแต่ว่ายังไม่มี ulti เอ็นเลยฮะ แต่เพราะรู้ว่าทางฝั่งทีมสปีดก็สู้ไม่ได้ฮะ ulti ไลท์สตีลเลอร์ก็โหลดมาแล้วด้วยแต่เบนโหลด ulti ฮะ ด้านกิมสโตกโซบลายโหลดมาแล้ว ไดโลคอปเตอร์โผล่แบบนี้โดนโซบลายครับคอดาวไล่ไปก่อนครับ ลีกูถอยออกมาครับรอเปิดนะทางฝั่งสลาด้าลดกรอบไปที่ลารี่ กระสุนสาดไปครับยาโทโร่ไม่ให้บิงฮะ เอ็กเอสครับผมล่อซื้อไปโอเพนวูนตีดูดเลือดครับอาเมะ ดาร์คพอเทตครับที่ดากอนไนท์สโมกอ้อมหลังครับ คอแลบจะเซอร์ไพรส์รีเฟชเชอร์ซะหน่อยฮะ แต่เหมือนซินคิวพยายามจะตัดแนวหลังเซฟกันไปหรือเปล่า เปิดยาโทโร่มาแบบนี้ไอโอลิงไปบอลเลนิ่งจับร่วมมาบีเคบีเปิดสวนครับยาโทโร่ ด้านหลังเข้าผมไล่ๆนั่นซินคิวจะเอาซินคิวได้แบ็คครับแล้วซินคิวล่วงไปครับร้อยวินาที ทาวเวอร์เทียสี่แต่ก็บอกกระโดดขึ้นทางด้านฝั่งเอ็กเอสพาหนีครับ พาท่านอาเมหนีแล้ววาร์ปเลยครับภารกิจลมหนี ไหลเข้ามา ในแม่ set up ไปแล้วก็บิงเปิดครับแยกล่างครับละลายหรือเปล่า ไหวไปสโนบอลเซฟครับวอลเลนพันต่อยมาแล้วคอดาวบทด้านข้างครับ ทางด้านคนไม่ครบครับแต่ว่าของเยอะกว่าครับยับยับไปไหมดูด damage ไปที่นั่น เอ็ก เอส เอ็ก เอส พยายามดึงคืนบิงกลับมา และตรงนี้รวบตึงไปใส่มีโบชก้ามีโบชก้าไม่รอดฮะ เปิดล่างเรดมาวิ่งไล่ด้านคอแลบ สตันเปิดครับ เอ็ก เอส ยังไม่กลับครับแยกล่างมาจะสวนหรือเปล่าแรมนั้นปั๊มหนึ่งกันไป บี เค บี วิ่งครับผมกระโดดขึ้นตัวนั่น เอ็ก เอส แล้วก็ drop ลงมาละลายครับคอแลบ triple kill นั่นอาเมฮะ ถอยไปกัน mega creep ครับ ทางฝั่งตัวของทีมสปิริต สี่สิบห้า นาที
Is under.
ไม่น่ารอด ตีนั่นโทรนมาโอเพนวูนเปิดมา ซัดลงต่อใส่ยาโทโร่ยาโทโร่ละลายไปอีกหนึ่ง ด้านหลังนี้ว่าไงยาโทโร่ซื้อเกิดมาสู้ครับแต่ mega creep เข้าตีบ้านแบบเต็มระบบฮะไม่มีคนกัน อัดคาหน้าบ้านไปเรียบร้อยโทรนแตกครับ สี่สิบสี่นาทีไปจบเกมครับ Xtreme Gaming ชนะไป สองศูนย์ ผ่านเข้าสู่รอบต่อไป ส่งทางด้านโอของฝั่งทีมสปีดครับลงสายล่างครับชิมคาเอาเรื่องนะ Xtreme อะ สปีดนี่คือยังเตรียมการบ้านมาจัดการ Xtreme ยังไม่ดีพอ ช่วงต้นเขาบดอยู่นะ บดยับเลยฮะ บดยับแล้วเงินห่างอยู่ประมาณหนึ่งแต่ว่าพอไป ไฟแพ้ไปแก๊งแพ้รอบหนึ่งนะ สองรอบเลยแหละเรียบร้อยครับ สตอมนี่คือไล่จับรัวๆฮะฟื้นเงินกลับมาสตอมนี่คือฟื้นเพราะไปได้ double kill รัวๆนะ จังหวะพี่แก จะเร่งเกมซะหน่อยครับเร่งเกมไม่ขึ้นนะทางด้านฝั่งสปิริตครับ สงครามคนใดล่าล้างจักรวาล damage ก็ไม่พอนะสปิริตพอกลางเกมมา damage ไม่พอสตอมคือโดนเปิดแต่ว่าไม่ตายแหละคือเลือดเหลืออยู่นิดเดียวแล้วก็กิ้งถอยออกมาได้ประมาณ สองสาม รอบเลย และ ดี เค ก็ด้านล่างนี่คือไปโหม่งนะตอนที่ยาโทโร่มี Aegis นะแล้วก็แบบ <laughs> นั่นแหละ เสียไปอีกครับยิ่งดำดิ่งสู่นรกครับพี่แกพยายามที่จะแบบทวงคืนเกมกลับมาให้ได้ฮะ หนักอยู่ ไม่ไหวไม่ไหวเกมนี้เล่นยากไปหมดครับแล้วก็มีช็อตฮาที่แบบไปไล่จับไอโอไอโอลิงไปโดนไจโรอีกไจโรเสียฟรีอีกโอ้วันนี้คือรายละเอียดเกมเล่นพลาดอย่างเดียวสปีดครับในเกมสองนะเกมสามไม่นับเพราะว่าเกมสามไม่มีเกมแรกก็ สู้ไม่ได้จริงๆแหละแต่เกมสองนี่คือมันมีภาพตั้งแต่ต้นเกมว่าแบบ จะได้โถมแล้วแต่ว่าก็โดนแบบแก้แผนคือ ฝั่งสตอมพอมีมานามีอะไรแล้วก็ไล่จับตายครับไปกับสลาด้าไลท์สตีลเลอร์เงินฟื้นกลับมาได้ double kill ตลอดเลยสตอม ไป จี จี ครับ